เจ็บไหมคะ
อันหนาวเนี่ย แฮก
โอ๊ยเจ็บ
เจ็บไหม
เจ็บ เจ็บ
เจ็บแบบทนได้
อ่ะหันหน้ามาหันหน้า
มาเด้อ สวยค่ะ เป็นสาวเลย ตามไม่สวยยาให้ หูร้อนเลยเนี่ยพี่หูน้องร้อนเลย
โอ๊ยเจ็บ
มันก็เจ็บแต่ใหม่ๆแค่นั้นแหละแล้วก็หาย ไหนสวยไหมหันหน้ามา หันดูเออสวยนะเนาะ
โอ้เจ็บ
หันหน้ามาดู
หูสั่น